สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์โดยอาจารย์หุย หรือช่อง Hui Mayflower Tarot and Destiny นะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปการทำนายดวงชะตาประจำเดือนกรกฎาคม สองห้าหกสี่ ของชาวราศีกันย์ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม กันยายนถึง สิบสอง ตุลาคมนะคะ อาจารย์แจ้งไว้ก่อนนะว่าการทำนายดวงแบบนี้เนี่ยจะเป็นการทำนายแบบกว้างๆ ไม่ได้จำเพาะเจาะจงดวงใครเป็นพิเศษดังนั้นจะให้ตรงกับทุกท่านเลยก็คงจะยากนะคะ หากมีข้อผิดพลาดประการใดไปก็กราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย อย่าลืมช่วยกันกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน channel อาจารย์หุยด้วยนะ ใครชอบอ่านดวงรายวันก็ไปติดตามจากแฟนเพจของอาจารย์ Hui Mayflower กันได้นะคะ แล้วก็ใครที่สนใจจะดูดวงส่วนตัวก็สามารถติดต่อได้ทาง Line ไอ ดี หุย ดอท ศิวรักษ์หรือค้นหาได้จากเบอร์โทร ศูนย์ แปด หก เก้า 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 ศูนย์ สี่ แปด สาม ได้เลยนะคะ ซึ่งทั้งหมดนี้อาจารย์จะทำลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะคะ เลื่อนลงไปก็จะเจอลิงก์คลิกเข้ามาได้เลยค่ะนะสำหรับวันนี้เรามาเริ่มกันเลยนะคะ มาค่ะสำหรับดวงในช่วงเดือนกรกฎานี้ของชาวราศีกันย์นะคะไพ่ประจำตัวคุณใบแรก Eight of Cups นะคะ ดูเหมือนว่าชาวราศีกันย์นะ ช่วงนี้อาจจะอยู่ไม่ค่อยติดบ้านนะคะ มีเรื่องของการเดินทางการโยกย้ายอะไรบางอย่างเข้ามา อาจจะเปลี่ยนงานหรือเรื่องของการงานนะคะ มีเรื่องของการต้องออกไปติดต่อสื่อสารกับบุคคลภายนอกนะคะ บางคนไปมากกว่านั้นอีกก็คืออาจจะมีเรื่องของการย้ายที่อยู่อาศัยย้ายบ้านนะคะ ย้ายที่นอนอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นเนาะ คุณอาจจะตัดใจอะไรบางสิ่งบางอย่างได้นะแปดถ้วยนะคะนะถึงแม้ว่าคุณอาจจะมองว่าคืออาจจะมีความรู้สึกเสียดายหรือเสียใจหรือรู้สึกแบบเฮ้ยมันไม่น่าเกิดขึ้นเลยอะไรเงี้ยนะแต่ว่าชาวราศีกันย์ก็เป็นคนมีเหตุผลนะคะนะคะเป็นคนที่แบบคิดอะไรกับสิ่งที่แบบค่อนข้างจับต้องได้เนาะคุณก็อาจจะแบบเออมันมาถึงขนาดนี้แล้วก็ช่างมันทิ้งมันไปปล่อยมันไปนะอืมใครที่กำลังเก็บบ้านเก็บช่องก็จะมีเรื่องของการทิ้งของบริจาคของอะไรเยอะแยะมากมายนะคะนะ ต่อมานะคะไพ่ในเรื่องของการเงินนะคะ Eight of Wands นะคะ การเดินทางในระยะนี้จะทำให้คุณได้เงินได้ทองพูดเลยนะคะนะแล้วก็งานจะเริ่มเข้ามาแบบถาโถมมากขึ้น แต่ส่วนใหญ่จะเป็นงานลักษณะที่เรียกว่างานแก้ปัญหาให้ชาวบ้านนะคะ จุกจิกนู่นนั่นนี่โน่นนะเข้ามาแบบว่ามาพร้อมๆกันนะแต่ว่าเออเจ็ดแปดอย่างอะไรอย่างเงี้ยหลายๆอย่างนะคะนะปัญหาแต่ละอย่างก็ไม่เหมือนกันเลยนะคะนะแล้วก็ต้องการความสามารถพิเศษเฉพาะตัวของคุณเท่านั้นด้วยนะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในเรื่องของภพสหัชชะสังคมเพื่อนฝูงพี่น้องคนใกล้ชิดนะคะ Five of Pentacles นะคะดูเหมือนว่ากระทั่งคนรอบตัวคุณนะคะก็อาจจะกำลังมีปัญหาเรื่องของเงินเงินทองทองอยู่นะบางคนนะคะเพื่อนฝูงหรือพี่น้องอาจจะอยู่ในภาวะที่เรียกว่าจิตใจ สภาพจิตใจไม่ค่อยเข้มแข็งนัก อาจจะรู้สึกแบบท้อแท้เหนื่อยหน่ายนะ บางคนเป็นหนักนะคะ อาการแย่เลย แต่ว่าไม่ยอมบอกใคร กระทั่งคุณเขาก็ไม่ยอมบอกนะคะนะ ก็พยายามดูแลกันนิดนึงแล้วกันนะคะนะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์บ้านช่องที่ดินรถลานะคะไพ่ภพพันธุ Page of Pentacles นะคะนะบางคนจะมีเรื่องของการควักกระเป๋าเพื่อตกแต่งบ้านนะคะ ซื้อบ้านมือสองซื้อรถมือสองหรือว่ามีเรื่องของการลงทุนบางอย่างเพื่ออสังหาริมทรัพย์นะคะ อาจจะซื้อคอนโดซื้อที่ดินหรือว่าวางแผนเก็บเงินนะคะ มีเงินออมบางอย่างนะคะ เพื่อมีวัตถุประสงค์เกี่ยวกับเรื่องของอสังหานี่แหละนะคะ ต่อมานะไพ่ในภพปุตตะนะคะ Page of Wands นะคะ ดูเหมือนว่าบุตรหลานบริวารคนใกล้ชิดที่อายุน้อยกว่าเนาะระยะนี้เขาขยันขันแข็งดีนะคะ กระตือรือร้นแรงบันดาลใจเยอะ อยากทำนู่นอยากทำนี่นะคะ ใครมีลูกช่วงนี้ลูกก็จะซนมากก็จะเหนื่อยหน่อยกับการดูแลนะคะนะแต่ถ้าเป็นลูกน้องอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ก็โอเค นะคือไว้ใจได้นะคะเขาไม่แบบแอบอู้ลับหลังแน่นอน ใครเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวไว้ในบ้านระวังหลุดออกไปแล้วเตลิดเติดเทิงไปเที่ยวไกลนะคะ ต่อมาสำหรับไพ่ในภพอรินะคะ คุณได้ไพ่ The Devil ระวังนะคะว่าช่วงนี้เนี่ยคุณอาจจะถูกหลอกได้ง่ายนะคะ หรือว่าคนที่แบบลักษณะภายนอกดูน่าเชื่อถือมากเลยอะนะแต่เอาเข้าจริงๆแล้วก็แบบท่าดีทีเหลวหรือว่าแบบดีแต่ปาก เข้ามาติดต่อประสานงานกับคุณติดต่อคุณก็เพื่อตั้งเพื่อตั้งใจที่จะแบบเรียกว่าเหมือนหลอกใช้เอาผลประโยชน์อะไรบางสิ่งบางอย่างกับคุณด้วยนะคะสำหรับในเรื่องของความรักนะคะ Six of Pentacles นะคะ คนที่ยังโสดอยู่นะ ดูเหมือนว่าคุณจะมีคนเข้ามาเรียกว่ามาหยอดมานู่นมานี่กับคุณน่ะ แต่ก็ระวังไว้ให้ดีว่าเขาอาจจะไม่ได้คุยกับคุณคนเดียว หรือว่าเขาอาจจะเป็นคนที่มีครอบครัวอยู่แล้ว มีแฟนอยู่แล้วนะคะ ต่อมานะสำหรับคนที่แต่งงานแล้วหรือเป็นแฟนกันแล้วนะคะ ระยะนี้นะแฟนจะค่อนข้างใจดีขออะไรก็ให้นะคะนะก็เรียกว่าถ้าคุณจะซื้ออะไรหรือว่าคุณจะลงทุนอะไรเพิ่มอยากจะต้องใช้เงินอะไรเงี้ยคุยกับฟงกับแฟนเขาก็จะช่วยนะคะ สำหรับคนที่มีคนคุยนะคะนะคุณก็คุยกับคนใจดีเหมือนกันนะดูท่าทางนะคะ ถ้าคุณลำบากคุณขอความช่วยเหลือเขาได้นะคะนะแต่อาจารย์ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะคือเขามีพอที่จะช่วยคุณแล้วเขาก็มีพอที่เขาจะช่วยคนอื่นด้วยค่ะนะ ต่อมานะไพ่ในภพมรณะนะคะคุณได้ไพ่ The Star นะช่วงนี้นะคะถ้าหากว่าจะให้ระวังปัญหาสุขภาพอะไรบางอย่างก็ให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องของพวกโรคภูมิแพ้โรคที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงโรคที่เกิดจากความชื้นจากน้ำนะคะนะเวลาสระผมนะคะเวลาอาบน้ำเนี่ยเช็ดตัวให้แห้งสระผมให้แล้วก็ไดร์ผมให้แห้งก่อนเนาะก่อนไปนอนไม่งั้นอาจจะเป็นหวัดปอดชื้นอะไรพวกนี้ได้ง่าย ต่อมานะคะไพ่ในภพสุภะนะ King of Wands นะคะ ดูเหมือนระยะนี้นะผู้ใหญ่เจ้านายนะคะของคุณเนี่ยช่วงนี้เรียกว่าไอเดียแล่นไอเดียกระฉูดมากนะคะเขาจะมีโปรเจกต์ใหม่ๆอ่ะมาให้คุณทำนู่นทำนี่เยอะแยะมากมายนะคะไอเดียไม่หยุดเลยทีเดียวนะคะใครรับงานที่เป็นงานนอกงานแบบงานเสริมอะไรไว้ก็ต้องคุยกันเรื่องของแบบเรื่องของขอบเขตงานเรื่องของดีไซน์เรื่องของอะไรต่างๆให้จบก่อนนะคะไม่งั้นก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาตลอดนะเออนะคะต่อมานะสำหรับไพ่ในเรื่องของการงาน คุณได้ไพ่ The Fool นะคะนะการงานจะทำให้ชาวราศีกันย์อยู่ไม่เป็นที่ต้องมีการออกไปติดต่อลูกค้านะออกไปดีลงานออกไปหาของ ออกไปเรียกว่านู่นนั่นนี่โน่นข้างนอกมากมายนะคะบางคนชาวราศีกันย์จะรู้สึกมาว่าเฮ้ยวันวันเนี่ยผ่านไปเร็วมากเลยนะแต่ว่ายังไม่ได้งานอะไรเป็นเนื้อเป็นน้ำสักอย่างนะมีแต่การพูดคุยการเจรจาทั้งนั้นเลยนะชาวราศีกันย์บางคนช่วงนี้อาจจะเหมือนคล้ายๆคุณไม่ค่อยอยากทำงานเท่าไหร่อ่ะขี้เกียจขี้เกียจติดเล่นติดเล่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะนะก็ดูในเรื่องของ schedule ให้ดีนะคะนะคุณคุมเวลาคุมในเรื่องของเนื้อหางานปริมาณงานได้ก็ก็ก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะ ต่อมานะคะไพ่ในภพลาภะนะคะเรื่องของโชคลาภ อ่ะ Seven of Swords นะโชคลาภของคุณเนี่ยนะไปได้อะไรมาอย่าไปบอกใครมากนักอย่าไปเปิดเผยอย่าเอาให้ใครดูมากนักได้มาแล้วเก็บเลยนะคะเพราะไม่งั้นจะมีคนมาเตรียมฉกหรือว่าจะเตรียมรอสิ่งที่คุณอยากได้เนี่ยเอาไปต่อนะคะนะแล้วก็เรียกว่าสมมติใครซื้อของซื้อหวยซื้อเป็นสลากอะไรก็ตามทีเนี่ยเก็บให้มิดชิดเรียบร้อยนะไม่งั้นแล้วว่าเดี๋ยวถูกขึ้นมาแล้วหาสลากไม่เจอโดนขโมยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ต่อมาไพ่ใบสุดท้ายนะคะ Two of Cups นะคะ ชาวราศีกันย์นะไพ่ใบวินาศเป็นแบบแบบนี้เกิดขึ้น อาจจะมีคนมาแอบชอบคุณแบบลับๆอยู่ ไม่เปิดเผย หรือว่าคุณอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ชนิดที่ไม่สามารถจะบอกใครได้นะ แต่ว่าความสัมพันธ์หรือความรักเนี่ยมันแบบ โอ้โห มัน มันอบอุ่นมากเลย มันหวานมากๆเลยนะคะนะ ถึงคุณจะรู้อยู่ดีว่า เฮ้ย นี่มันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่เฮ้ย มันเปิดเผยกับใครไม่ได้ หรือว่าไม่มีโอกาสจะได้ก้าวหน้ามากกว่านี้ แต่คุณก็ยังไม่สามารถจะตัดใจได้อะนะคะ บางคนนะไปถึงขนาดที่เรียกว่าคือเลิกกับแฟนตัวจริง เพื่อที่จะไปคบกับกิ๊กกับคนที่คุณมั่นใจว่าคุณรักเขามากๆเลยนะคะ ก็ ก็ระวังไว้นิดนึงนะชาวราศีกันย์ โอเค จบไปแล้วนะคะสำหรับดวงในช่วงเดือนกรกฎานี้เนาะก็แม่นไม่แม่นอะไรยังไง คอมเมนต์กันมาด้านล่างนี้ได้นะ ใครสนใจดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์ ไอ ดี นี้มาได้เลยค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย